อันนี้สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะ อ่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ อาร์มิเนียมตัวนี้จะเป็น arm ตัวหนาก็คือเป็น arm ของ เอ็ม ธนูทอง ตัวหนาเลย แล้วก็ยืดตัวนี้มันจะปรับระดับได้อีกนะคะ คือเราสามารถปรับระดับได้หลายระดับ แล้วแต่ว่าเราชอบ คือราคานี้เรารวมรถนะ ไม่ใช่ว่าราคานี้คือเรา modify อย่างเดียว แต่จริงๆอะรถอะมันสามารถทำได้เยอะมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องเจ๊หญิงจัดให้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถยนต์นะคะ แต่คือขอพี่ขออนุญาตพี่ก็แล้วเป็น background ด้านหลังนะคะ วันเอ่อ background คือดีมากวันนี้บอกเลย วันนี้ก็อาจจะวุ่นวายนิดนึงคือจริงๆอ่ะเราอ่ะรีวิวแบบเงียบๆมาเยอะคือไม่มีผู้คนเลย วันนี้เราก็อยากแบบทำให้แบบแตกต่างบ้าง ก็คือจริงๆวันนี้หญิงอยากจะมารีวิวอ่ะไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ วันนี้หญิงอยู่ที่เอ่อตลาดสะพานปลานะคะ คือวันนี้ก็คือมีเนี่ยนะคะ คือตลาดนัดนะคะศิลาเพลินอินดี้ก็คือเขาเป็นเกี่ยวกับงานพวกรถคลาสสิกนะคะ คือ เขาจะจัดก็คือทุกเดือนวันที่สองของทุกเดือนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าเรื่องแล้ว เราจะมารีวิวก็คือเจ้า ตัว Lion Q1 นะคะ ตัวนี้ Lion Q1 ตัวนี้จะเป็น ที่เดิมแต่ทรงอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย ทรงเปลี่ยนเล็กน้อยเดี๋ยวอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาบอก ก็มอเตอร์ก็ยังเป็นมอเตอร์เดิม มี trick นิดหน่อยก็คือเราเปลี่ยนใช้กล่อง EM หนึ่งร้อยค่ะ คือให้มันวิ่งได้เร็วขึ้น เพราะปกติจริงๆหน้าไมล์แล้วมันวิ่งอยู่ สี่สิบห้า เอ้ย เจ็ดสิบห้า เอง หน้าไมล์นะไม่ใช่ จี พี เอส นะ แต่ถ้าจริงๆ จี พี เอส มันก็จะหย่อนลงไปอีกค่ะ เพราะว่าหน้าไมล์มันก็จะอ่อนนิดนึง เพราะมันเป็นดิจิตอลเนาะ อ่ะ ลองมาชมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง คือจริงๆอ่ะรถเดิมๆเลยที่มานะคะ ก็คือว่าแฮนด์มันจะไม่ได้เป็นแฮนด์นี้ แฮนด์มันจะเป็นแฮนด์ทรงสูง เป็นเหมือนคล้ายๆแฮนด์ พี ซี เอ็กซ์ อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นตุ๊กตา ซี เอ็น ซี แล้วก็เปลี่ยนเป็นแฮนด์มีเนียมนะคะ สีดำเพื่อจัดให้มันเข้ารูป ตัวนี้คือ GoPro เรามาติดไว้เฉยๆ เพื่อเวลาเราลองขี่ดูแล้วกะว่าจะมาลองจับ จี พี เอส ดูว่าเป็นยังไง รถเปลี่ยนกล่องใบเดียววิ่งได้ยังไง ประมาณนี้
นึกว่าแถมมากับรถ
ไม่ไม่แต่ไม่อะมันมีมาให้ แล้วก็ด้านหน้าก็ยังเป็นรถเดิมๆอยู่นะคะ แต่คืออันนี้เราโหลดหน้าลง ก็คือตัดแกนหน้าลงสองนิ้วนะคะ เพื่อจัด body ทรงรถให้มันเตี้ยลง เพราะไม่งั้นรถเดิมๆมันก็จะค่อนข้างสูง แล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่ เวลาเราเซ็ตน้ำมันใหม่แล้วช่วงหน้ามันก็จะหนึบขึ้นดีขึ้นค่ะ โดยประมาณนี้แล้วก็ตามมาด้วยตรงกลาง ได้ อันนี้สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะ อ่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ก็คือ พอเวลาเราจัดเขาเรียกว่าอะไรเราจัด body จัดรถเข้าทรงเนาะให้ body รถอะมันเข้ากับตัวเราเราก็จะคุมรถได้ง่ายเพราะเวลาการจัดสภาพรถอะเราต้องจัดรถเข้าหาคนไม่สามารถจัดคนเข้าหารถได้นะคะ ส่วนใหญ่หญิงก็จะบอกแทบจะทุกคลิปวิดีโอนะคะเวลาการแบบรีวิวรถหรือจัดสภาพรถอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เบาะนะคะเบาะอันนี้ก็คือจะเปลี่ยนใหม่ก็คือส่งไปทำเฮียยุทธอ่อนนุชสี่สิบหกคือเบาะเดิมมันมามันจะนิ่มคือมันจะนิ่มมากนิ่มแล้วมันก็ลื่นคือมันนิ่มเกินอันนี้เราก็จะมาเอาฟองน้ำเดิมมาทิ้งไปเลยแล้วก็ทำพื้นใหม่ตัดทำพื้น เนี่ยนะคะ เราปูสแตนเลสแล้วก็ใช้ฟองน้ำตัดขึ้นมาใหม่คือปูฟองน้ำขึ้นมาใหม่แล้วเราก็ปั้นทรงให้มัน slope เข้าไปด้านข้างนะคะ slope เข้ากับข้างขาเพื่อไม่ให้มันกว้างจนเกินไปแล้วเราจะคุมรถยาก
แล้วบางๆแบบนี้นี่แข็งแรงไหม
ก็แข็งแรงค่ะไม่ต้องกลัวเลยแข็งแรงเพราะพื้นเราปูสแตนเลสมาแล้วไม่ต้องกลัวค่ะ แข็งแรงเลยแล้วก็ตามมาด้วยด้านหลังนะคะตัวนี้ด้านหลังหญิงก็เปลี่ยนเป็น arm อลูมิเนียมนะคะ arm อลูมิเนียมตัวนี้จะเป็น arm ตัวหนาก็คือเป็น arm ของ เอ็ม ธนูทองตัวหนาเลยแล้วก็ยืดตัวนี้มันจะปรับระดับได้อีกนะคะคือเราสามารถปรับระดับได้หลายระดับแล้วแต่ว่าเราชอบ
มันมีรู
ใช่ใช่ใช่เราสามารถถอยโช้คลงมาได้อีกมันอยู่ที่ว่าเราอยากได้สูงมากน้อยแค่ไหนโช้คนอนมากแค่ไหนเพราะบางคนอ่ะล้อเดิมๆมันมาเป็นสิบนิ้วใช่ไหมคะบางคนเปลี่ยนเป็นล้อสิบสองนิ้วพอล้อสิบสองนิ้วเนี่ยล้ออ่ะมันสูงขึ้นปุ๊บเนี่ย arm มันก็ระยะ arm มันก็จะถอยออกมาอีกคือล้อมันสูงบางคนทำล้อสิบสองทำล้อสิบสี่แล้วแต่ body หรือว่าแล้วแต่ที่เขาจะทำเลยแล้วก็โช้คตัวหลังตัวนี้รถเดิมๆมันจะมาขนาดเอ่อสองร้อยเก้าสิบมิลตัวนี้หญิงก็จะเปลี่ยนเป็นสองร้อยแปดสิบมิลสาเหตุที่หญิงเปลี่ยนเป็นสองร้อยแปดสิบมิลเพราะว่าด้วยตัวหญิงเองคือหญิงเตี้ยไม่ได้สูงนะคะเราก็พยายามจัดทรงรถให้เข้ากับเราแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าลูกค้าสูงหญิงก็จะเปลี่ยนให้เป็นขนาดสามร้อยมิลคือจัดเข้าสภาพก็กับ ตัวคน ทุกๆครั้งในการจัดสภาพรถค่ะ แล้วก็ อย่างเงี้ยป้ายทะเบียนที่ร้านก็มีขายนะคะร้อยเดียวมีเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งมีขาวมีแดงมีเหลืองมีสี่ห้าหก มีนมหกมีหลายอย่างเลยตัวนี้ก็คือ <coughs> รถไม่ได้ทำอะไรมากนะคะถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากได้ราคาตัวรถนะหญิงจะแจ้งเลยก็คือว่า สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทใน Lion Q1 ถ้าจดทะเบียนก็บวกเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบสภาพนี้เลย body นี้เลยแล้วก็ใส่กล่อง อี เอ็ม แล้วเราจูนแล้วเดินสายไฟให้ใหม่นะคะก็จะตก หกหมื่น ต้นๆค่ะถ้าลูกค้าแบบสนใจนะคือลูกค้ากำเงินมา หกหมื่น กว่าบาทก็คือได้รถแบบสไตล์นี้ไปเลยแต่ไม่ร่วมกับ GoPro นะคะหญิงบอกก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวกันก็คือ GoPro หญิงก็จะเอามาจับบางทีคือทำเป็นวิดีโอบ้างแล้วก็จับ จี พี เอส ให้ลูกค้าดูบ้างเดี๋ยวลองมาฟังเสียงมอเตอร์พันวัตต์ดูว่ามอเตอร์เดิมแบตเตอรี่ก็คือเป็นแบตเตอรี่ เดิมตัวนี้เป็นตะกั่วกรดนะคะ ตะกั่วกรดข้อดีอย่างหนึ่งเดี๋ยวหญิงจะบอกเรื่องแบตเตอรี่นิดนึงบางคนที่ว่าอยากเล่นไฟฟ้าใหม่เนาะหญิงจะแนะนำให้ให้ลูกค้าดูนะว่า แบตเตอรี่เนี่ยถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยเวลาแอมป์คือเวลามัน peak เนี่ยมันสามารถ peak ได้ถึงห้าเท่าของแบตเตอรี่ สมมุติว่าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมันจะมาอย่างนี้คือกราฟเวลาวิ่งมันจะวิ่งมา แต่ถ้ามันหมดคือมันตกลงไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้ไปเลยคือกราฟมันมาคือมันดึงดึงดึงอย่างนี้พอถ้าเกิดแบตเตอรี่ลิเธียมหมดคือมันหมดไปเลยแต่ถ้าเป็นตะกั่วกรดเดิมนะคะมันใช้ทั้งหมดหกก้อนมันแรงดิ่งมันจะเป็นค่อยๆอย่างนี้คือสมมติว่าแบตเตอรี่มันปล่อยการการปล่อยกระแสไฟออกมาแบบนี้นะคะพอเวลาแบตเราแบตเขาเรียกแบตเตอรี่เราน้อยลงเนี่ยกราฟมันจะค่อยๆวิ่งลงมาอย่างนี้คือความแรงมันจะค่อยน้อยๆน้อยๆน้อยๆลงแต่มันไม่ได้ตัดทิ้งหรือว่าไม่ได้หมดไปเลยค่ะข้อมันก็จะมีข้อดีข้อเสียโดยประมาณแต่แบตเตอรี่ลิเธียมคือจริงๆแล้วคนที่จะทำแบบรถไฟฟ้าแรงหรือว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลิเธียมอ่ะหญิงแนะนำเนาะต้องศึกษาแล้วเข้าใจเขาเรียกว่าอะไรต้องทำความเข้าใจกับแบตเตอรี่ให้ดีไอ้พวกรถที่ว่ามีคลิปว่าระเบิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคือไฟฟ้าระเบิดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบตเตอรี่เดิมนะหญิงบอกเลยส่วนใหญ่จะเป็นลิเธียมล้วนๆบางคนใช้ เรียกอะไรนะสายชาร์จที่เกินกำลังแบตเตอรี่เอ่อบางคนชาร์จไว้นานเกินไปชาร์จไว้นานเกินไปบางคนซื้อแบตเตอรี่มาโดยที่ไม่มีตัว บี เอ็ม เอส ก็คือตัวตัดไฟเวลาไฟมันวิ่งเข้าไปเกินปุ๊บแล้วไม่มีตัว บี เอ็ม เอส ตัดไฟปุ๊บเนี่ยมันก็พอไฟมันเกินปุ๊บมันก็จะทำให้แบตบวมพอแบตบวมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถทำให้แบตระเบิดได้อย่างเงี้ยอันตรายนะคะน่ากลัวคือจริงๆแล้วการที่เราจะซื้อรถไฟฟ้าคันหนึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจมันนิดนึงเนาะแต่ถ้าจริงๆตะกั่วกรดเดิมๆนะไม่ต้องกลัวเลยหญิงบอกเลยว่าคือปกติดีมากแล้วก็วิ่งจริงๆอย่างเงี้ยวิ่งเกือบร้อยสิบเลยนะ เดี๋ยวลองให้ดูมอเตอร์ เดี๋ยวดูนะเวลาแรงพีคมันมานะคือยางมันจะฟูเลยนะ น่าจะเห็นอยู่มั้ง
อ่าบีบใหม่
บอกเลยนะว่ารถทรงนี้ ออกดีๆก็
เจ๊ไม่เจ๊สิบ
บอกเลยนะรถทรงนี้ออกดีๆนี่คือมีแดกออกแปลกๆก็น่าจะแดกถนนนะจ๊ะไฟฟ้าแรงมากบอกเลยจ้ะ
แรงแรงขนาดนี้มันหกหมื่นนี่ถือว่าไม่แพง
หกหมื่นต้นๆไม่แพงค่ะถ้าด้วยคือราคานี้เรารวมรถนะไม่ใช่ว่าราคานี้คือเรา modify อย่างเดียวแต่จริงๆอ่ะรถอ่ะมันสามารถทำได้เยอะมากคือ การจะซื้อรถไฟฟ้าคันหนึ่งเนาะส่วนใหญ่หญิงก็จะแนะนำถามว่าเออจริงๆแล้วลูกค้าอยากวิ่งได้เท่าไหร่คือพอเรารู้แล้วว่าลูกค้าเนี่ยความต้องการคือลูกค้าอยากวิ่งได้แค่แปดสิบร้อยหนึ่งร้อยยี่ร้อยห้าสิบหรือว่าอยากได้วิ่งได้มากกว่านั้นคือเราทำให้ได้แต่ของพวกนี้มันจะควบคู่กันไปก็คือควบคู่ที่มอเตอร์ควบคู่ที่แบตเตอรี่ค่ะควบคู่ที่กล่องของทุกอย่างคือมันจะต้องสัมพันธ์กันไปหมดเลยประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวอันนี้ลองมาดูแค่เซิร์ฟเซิร์ฟว่ามอเตอร์พันวัตต์กล่อง อี เอ็ม ใบเดียวก็เดี๋ยวหญิงขึ้น จี พี เอส ได้ดูอันนี้ลองจูนดูแล้วแล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่หญิงจะแนะนำเนาะการทำรถไฟฟ้าถ้าสมมติเราเปลี่ยนกล่องแล้วเนี่ยหญิงแนะนำเลยนะส่วนใหญ่จะต้องเปลี่ยนสายไฟเพราะว่าสายไฟที่มันติดมากับรถเดิมเนี่ยสายไฟมันจะเป็นเส้นเล็กพอเราเปลี่ยนกล่องเนี่ยแรง peak ก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ พอไฟมันจ่ายมาเยอะเกินเนี่ย
สายไฟร้อน
สายไฟมันร้อนมันร้อนมันสามารถจะทำให้สายไฟไหม้ได้แล้วก็คือที่รถบางทีไหม้บ้างอะไรบ้างเนี่ยเกิดจากสายไฟเส้นเล็กเหมือนกันพวกนี้ถ้าเกิดเวลาเราทำเนี่ยเราจะเปลี่ยนสายไฟใหม่ให้เป็นสายไฟเส้นใหญ่เพื่อมัน รับกระแสไฟได้ดีขึ้นความร้อนมันจะน้อยลงคือทุกอย่างเราลอง test มาหมดแล้วพอ test มาหมดแล้วเราเราว่ามันโอเคแล้วเรารีวิวให้ลูกค้าดูได้เลยเพราะเวลาจากที่รีวิวหญิงจะพูดทุกครั้งรถหญิงจะใช้งานเองทุกครั้งแล้วเวลารีวิวหญิงใช้เองหญิงพูดเองคือเราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยถ้าคนที่แบบอยู่แถวนี้นะก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยเจ๊ขี่จริงว่ะไม่ได้แบบฟังเขามาไม่ได้จำเขามาคือลูกค้าถามเราตอบได้เลยประมาณนี้จ้ะ วันนี้ก็หญิงจะมารีวิวก็คือมอเตอร์พันวัตต์ให้ดูก็ประมาณนี้หลักๆก็ให้ลูกค้าเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะตัว
step เริ่มต้น
อันนี้ก็คือจริงๆก็เป็น step เบื้องต้นแต่จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบไม่อยากแต่งทรงอะไรเลยนะแค่เปลี่ยนกล่องใบเดียววิ่งได้ประมาณเกือบร้อยสิบแล้วอ่ะคือ กล่องใบหนึ่งมันจะต้องเปลี่ยนสายไฟใหม่ ใหม่ก็โอเคแล้ว หญิงบอกเลยว่าด้วยทรงรถ Q1 คือทรงรถมันดีมันขี่ง่ายคือรถอะ body มันเหมือนพวก รถมอไซค์ทั่วไปเลยเนาะคือมันขี่ขี่ง่ายมาก หญิงก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดคนที่มองหาไฟฟ้าโอเคเลยรุ่นนี้คือถ้าเกิดใครสนใจนะคะไม่ว่าอยากได้รถหรือว่าอยาก modify ความแรงหรือว่าลูกค้าอยากแบบว่าจัดสภาพรถก็คือสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรเดี๋ยวให้น้องขึ้นไว้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพจร้านหรือว่าเป็น Facebook เข้าไปกดติดตามได้นะคะก็คือเดี๋ยวหญิงให้น้องขึ้นไว้ให้แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้ายังไงแล้ววันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด กระดิ่งแล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอให้หญิงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป วันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวกะว่าจะทำ rolling ให้ดูนิดหน่อยเดี๋ยวมี จี พี เอส ขึ้นให้ดูบ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวลองดูนะว่า test ว่ามอเตอร์เดิมพันวัตต์กล่อง อี เอ็ม ใบเดียวสำหรับการวิ่งเป็นยังไงมั่งพวกนี้ออกได้แบบเต็มเลยนะไม่ต้องกลัว เนี่ยอย่างเราออกเนี้ยไม่ต้องกลัวเลยอ่ะ ล้อม ตายนิดหน่อย คือหน้ามันก็จะลอยๆนิดนึงเวลาออกแต่จริงๆถ้าเกิดเราขี่บ่อยๆแล้วว่าการกุมคันเร่งคือ มันง่ายอ่ะมันมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะไฟฟ้าแต่ก็คืออยากให้ศึกษาดีๆก่อนตัดสินใจ อยากให้ลอง test รถดูก่อนนะในการจะตัดซื้อตัดสินใจในการซื้อรถหรือว่าจะ modify อะไรเพิ่มก็สามารถติดต่อกันก็สอบถามเข้ามาในแชทได้ไม่มีปัญหาค่ะโอเค